น้องเจ้าสบายดี อ้วนบ่าวลาวฝากช่องใหม่แหน่เด้อ กดไลก์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามแหน่พี่น้อง มือใหม่พี่น้องเอ้ยยังบ่รู้เฮ็ดจั่งใด ผู้ใดเลื่อนผ่านก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่ เพื่อบ่อ้วนสิได้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง มื้อนี้หยุดงานมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเอ้ย ลงมากรุงเทพบ่แม่นว่ามันสิง่ายเด้พี่น้องเอ้ย ชีวิตของอ้วนแต่ละมื้อก็ดี มื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้องเอ้ย จักสิกินกับหยัง ใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งพี่น้อง กำลังไปโรงพยาบาลมื้อนี้ ฝากคลิปใหม่แหน่ อ้วนบ่าวลาว กดไลก์กดแชร์ให้แหน่พี่น้อง ฝากกดติดตามแหน่ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปนี้ต่อไปพี่น้อง อ้วนบ่าวลาวอยู่บ้านโนนสว่างเมืองอุเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง ตอนนี้นั่งอยู่สวนเนี่ยในตอนนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนนะพี่น้องเอ้ยยกมือสิบนิ้วพี่น้องเอ้ย เวลาจะจะขอจักล้านวิวจักห้าพันคน จักห้าคน ตอนนี้นั่งอยู่ในกระต๊อบพี่น้อง ขอบคุณหลายๆฝากคลิปนี้พี่น้อง ผู้ใดเลื่อนผ่านก็กดร้อยครั้งร้อยวิวพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ บ๊ายบายโชคดี